เอาแล้วนะทุกคน แล้วก็มาถึงวันนี้ วันที่ผมจะมาเล่น Kaiju Universe นั่นเอง ซึ่ง วันนี้ ก็จะมา รีวิวตัว เมกากอดซิลล่ากับ เมกากิรัสนั่นเอง ซึ่ง เรานี่ไม่ได้เล่นกันมานานเลย ห่างหายกันไปนานมากสำหรับเกม Kaiju Universe เขาบอกว่าชินากาวะคุณน่ะมี Atomic Breath ใหม่เลยนะคน แต่เขาก็อัปเดตมันทุกตัวแหละที่มี Atomic Breath น่ะ อัปเดตมันทุกตัวมีดีใหม่ เขาใส่เอฟเฟกต์เข้ามาทุกคน ใส่เอฟเฟกต์เข้ามาทุกตัวเลยที่มีพวก Atomic Breath อะไรอย่างนั้นน่ะ แบทท่านี่ก็เปลี่ยนนะทุกคน ซึ่งผมจะมาดูว่ามันเปลี่ยนยังไง อ่ะเกมนี้อัปเดตไปเยอะเลย เล่นนาน เฮ้ยสวย ทุกคนสีแดงแบบเลือดเลยนะทุกคน แดงเลือดเลยอ่ะ ดูเดี๋ยวดูใหม่ เห็นไหม สีแดงเลือดเลย โดดถีบ โอเค เดี๋ยวเราไปตัวต่อไปกันเลยดีกว่า โอเคนะครับตัวต่อไปก็ได้แก่ คามาคุรัสซันเอ้ยเดี๋ยวเรารีวิวไปหรือยังทุกคน คิงก็ซิล่าล่างเนี้ยอ๋อรีวิวไปแล้วทุกคน เราทำคลิปกันนะ ต่อไปเมกากอซิล่า2ซึ่ง มันก็ ใช้ได้นะ ตัวเมกาซิล่า2อ่ะเดี๋ยวผมจะทำการรีวิวคลิปหน้าละกันคลิปที่มี ที่เขาอัปเดต Atomic Breath เข้ามาใหม่สำหรับตัว แล้วก็ซิล่าตัวอื่น เราทำการบินไปที่เมืองกัน ซึ่ง นี่คือตัวมันนะอันนี้คือท่าเดินของมัน แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูท่าว่ายน้ำนะครับทุกคน เฮ้ยมันเป็นบั๊กเลยวะ ดูดูดู กระตุกกระตุกกระตุกสุดๆไปเลย เฮ้ยขอที่ยกลึกหน่อยดิ ที่ยกลึกต้องไปตรงนั้นวะ โหเขากระตุกเลย กระตุกโห โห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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เดี๋ยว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 กระตุกเกิน ไปที่อื่นก่อนทุกคน กระตุกเกิน หนึ่ง เดี๋ยวผมจะตัด ผมจะมาเปิดตอนนี้ไปถึงนะ ขอตัดก่อน โอเคค่ะตอนนี้ผมก็ได้เจอโตเกียวแล้ว โตเกียวก็อยู่นี่เอง เอาละเดี๋ยวเวลาที่เราจะต้อง มาทำลายเมืองกันแล้ว ท่าที่หนึ่ง ท่าที่สอง ท่าที่สองอันนี้ท่าที่สาม ยิงลำแสงจากท้องทุกคน นี่ไอ้ท่าที่สองยิงออกจากตาท่าที่สามยิงออกจากท้อง แล้วก็อันนี้อันที่สี่มันเปิดโล่นะครับเวลาต่อสู้กันมันจะสามารถเปิดโล่ได้ มันไม่ทำอะไรทำอันตรายกับตึกเลยนะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวเราไปดูท่า คำรามของมันหน่อยดีกว่า นี่ ผู้พัฒนาเกมนี่คือแบบ ทำได้ดีมากเลยทุกคนต่อไปเป็นเมกาคิวรัส โอเคนะครับต่อไปเป็นเมกาคิวรัสนั่นเอง ซึ่ง เมกาคิวรัสนี่ เรื่องมันน้อยทุกคนไม่ได้เยอะมาก เดี๋ยวเปิดให้ดู โชว์ stat 2,000 2,000 กดทีละ954โอ้โห คือปกติ2,200ใช่ไหม แต่ผมอัพเป็น2,300แฮงกีรัสโอ้โห โอ้โห ทำไมเลือดของคุณมันน้อยจังเลยอะ กล้าขนาดนั้นเลยเหรอ ซึ่งเขาบอกว่ามีท่าใหม่เข้ามานะแบบท่าม้วนตัว เดี๋ยวผมจะให้ดู เอาละยังโหลดอยู่ เอาละ ท่าม้วนตัว อันนี้ไง Spin Strike เมื่อวานนี้ผมได้ คือมันอัปเดตเมื่อสอง มันอัปเดตเมกากุล่า เมกากิลัสเข้ามา เมื่อ2วันที่แล้ว มา ท่าแรก เอาไอ้นี้ครับทุกคน ไอ้เนี่ย อันเนี้ย ใช้จกมัน ใช้จกตึก แล้วก็ท่าที่สอง แบบนี้เลยนะครับ ใช้หางมาฟาด ผมเห็นในหนังนะ จำได้ฉากนั้นน่ะ ฟาดก็อดซิลล่า แล้วก็ต่อไปเป็น Energy Laser ซึ่งมันจะเป็นลำแสง คือลำแสงก็สั้นนะทุกคน แป๊บเดียวเอง ยังไม่ถึง5วิเลย สปิน เฮ้ย ท่านี้ใช้ได้ทุกคน เดี๋ยวลองใหม่ ขอแป๊บนึง โอเค สปิน ถือว่าใช้ได้เลย ท่านี้ก็เหมือนกัน ทุกท่าเลยถือว่าใช้ได้ แต่ยกเว้นท่า Energy Laser รู้สึกว่ามันจะแบบ มันสั้นเกินไปอ่ะ ใช่ คนสั้นมากเลย ผู้พัฒนาเกมนี่ ทำให้มันยาวกว่านี้ได้ไหม ขอร้องแล้วครับ ให้มันยาวกว่านี้เถอะ ขอร้อง ผมขอร้องนะ แล้วก็มาดูเสียงร้องกันดีกว่าทุกคน ก็จะตามในหนังเลยนะครับ ตัวที เสียงนี้ผมชอบเว้ย ในหนังอ่ะ ผมดูไปละ กว่าจะหาเปิดดูได้ ไม่ใช่ง่ายเลยนะทุกคน ในเว็บหนังก็ไม่มีเหมือนก็อดซิลล่าเรื่องอื่นน่ะ จะหาดูซับไทย ภาคไทยนี่ไม่ง่ายเลยนะ ผมเนี่ยหาดูซับไทยแต่จำไม่ได้แล้วว่ามันคือเว็บอะไร ผมยังไม่แน่ใจเลย โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย เฮ้